สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็ได้เวลาอีกแล้วนะคะ เราจะมากวาดโบสถ์กัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศ เริ่มแห้งนะคะ ใบไม้ก็ร่วงนะ วันนี้ได้ ได้ปลาคนเดิมนะปลาคนเดิม ที่มาช่วยวัดช่วยวาเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่บริเวณโบสถ์นะคะ โบสถ์วัดคลองสำราญ นะคะ โบสถ์แห่งนี้ก็เป็น สถานที่สำคัญนะคะ ในการทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนานะคะเพื่อนๆ นี่บริเวณวัดของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ อากาศเริ่มแห้ง
อย่ามาใส่อ้วก
กลัวไฟนะเพื่อนๆ กลัวไฟ กลัวไฟนะคะ ก็เลยต้องมากวาดขยะกัน
ตัวแอบว่าดู
อ่ะ เอาเลยจ้าปลา
มันโดนแวบแวบไปแล้วเพีย
โอ้สุดยอดเลย
เพียก็ไปไหน
นี่นะคะ
ต้น เพียไทย
กวาดไปเรื่อยๆเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวใบไม้เนี่ยคือใต้ต้นไม้เนี่ย เพื่อนๆลองมาดูว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
สวยงามดีต้นไทร
ต้นไทรนะคะ เพื่อนๆต้นไทร
มีร่มโพล่มไทร
เดี๋ยวพามาดู นกทั้งนั้นเลยนะคะ นกจะมาอยู่ตรงนี้
หยุดกันมานี่หยุดกันเดี๋ยวกันหยุดกัน
เยอะมากเลย
จะบอกเขากัน หยัง ค่ะบัตรเขาหายเหรอ บัตร บัตรแล้วก็พีเอ็มทั้งทั้งว่า
อ่าเรามาดูนะคะ เพื่อนๆมีทั้งต้นไทรนะ ต้นไทรนี่ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมว่าต้นไทรต้นนี้
สวยดี
ใหญ่มากนะคะ นกนกหนู
ลมเย็นดี
ได้มาอาศัยนะคะ เป็นร่มเงา ลองดูนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ
มีร่มโพล่มซ้าย
ร่มโพร่มไทรเป็นที่อยู่อาศัยของนกของ นกน้อยนกใหญ่นะคะ เพื่อนๆลองมาดู ต้นไทรต้นนี้ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวมาดู กิ่งก้านสาขา แล้วก็จุดก็คือ อ่าบทของเรานะขี้นกจะเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลรักษาความสะอาดนะเพื่อนๆ แต่ก็ ดูนะคะ ต้นจามจุรี
นอกนอกนอกเนาะ
ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ